สาลิกามาคุย Magpie Talk EP สี่สิบเก้า ครับ มาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดบิ๊กแมตช์คืนนี้ครับลิเวอร์พูลจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมที่ยังไม่แพ้ใครอย่างนิวคาสเซิลครับ คืนนี้ตีสองครับ แต่ว่าผู้เล่นของทั้งสองทีมบาดเจ็บกันเพียบเลยนะครับ มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรและเดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยข่าวคราวการซื้อขายนักเตะของนิวคาสเซิลด้วยนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์คืนนี้ครับนิวคาสเซิลเจอศึกหนักครับไปเยือนลิเวอร์พูลตอนตีสองตามเวลาประเทศไทยนะครับทั้งสองทีมผู้เล่นบาดเจ็บเพียบครับเริ่มจากนิวคาสเซิลกันก่อนนะครับคนที่น่าจะลงไม่ได้แน่ๆเนี่ยก็คือคาลัมวิลสันจอนโจเชลวีแล้วก็เอมิลคราฟนะครับคราฟนี่พักยาวอย่างน้อยหกเดือนนะครับส่วนบรูโน่กิมาไรส์ก็ไม่น่าจะหายทันนะครับถ้าดูจากคำให้สัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวครับขณะที่อแลงแซงแม็กซิแมงครับมีอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายครับต้องรอเช็คความฟิตจนถึงวินาทีสุดท้ายส่วนดาวเตะตัวใหม่อย่างอเล็กซานเดอร์อีซักครับยังติดปัญหา Work Permit นะครับต้องรอลุ้นถึงวินาทีสุดท้ายเช่นกันนะครับว่าจะได้รับใบอนุญาตให้ค้าแข้งในอังกฤษได้แล้วหรือไม่ถ้าเกิดว่าได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกส่งลงประเดิมสนามในค่ำคืนนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวจริงเลยไหมหรือว่าจะเป็นสำรองก่อนก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับฝั่งของลิเวอร์พูลก็เจอปัญหานักเตะเจ็บเพียบเลยครับเดียโก้โชต้าโคนาเต้เอลเลียตเกตาเตียโก้นี่ฮะน่าจะเจ็บทั้งหมดนะครับส่วนมาติบกับโจนส์เนี่ยเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บนะครับกลับมาซ้อมได้แล้วมีลุ้นได้ลงสนามเหมือนกันผู้เล่นของลิเวอร์พูลก็มีปัญหาพอสมควรนะครับนักเตะของลิเวอร์พูลเจ็บเยอะกว่านิวคาสเซิลนะครับแต่ว่า squad ทีมของนิวคาสเซิลนั้นเล็กกว่านะครับการขาดหายไปของบรรดาผู้เล่นตัวหลักน่าจะส่งผลกระทบกับทีมค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับนิวคาสเซิลบุกไปเสมอกับวูฟแฮมตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับได้ประตูตีเสมอนาทีเก้าสิบนะครับแล้วก็มีลุ้นที่เกือบจะชนะได้ด้วยนะครับส่วนลิเวอร์พูลครับระเบิดฟอร์มสุดโหดเลยนะครับหลังจากที่แพ้แมนยูไนเต็ดมานะครับก็มาถล่มบอร์นมัธไปถึง เก้าศูนย์ ทำให้กุนซือบอร์นมัธอย่างสกอตต์ปาร์เกอร์นั้นเก้าอี้หลุดเลยนะครับโดนปลดจากตำแหน่งไปเป็นคนแรกซึ่งน่าเห็นใจสกอตต์ปาร์เกอร์สุดๆเลยนะครับเนื่องจากว่าโปรแกรมของเขามันโหดเกินไปนะครับเจอซิตี้เจออาร์เซนอลเจอลิเวอร์พูลแล้วแพ้รวดไม่ต้องบอร์นมัธหรอกครับเป็นทีมอื่นๆนะไปเจอซิตี้ไปเจออาร์เซนอลไปเจอลิเวอร์พูลสามนัดติดเนี่ยโอกาสที่จะเก็บแต้มกลับมานี่มันก็ยากเย็นเหมือนกันใช่ไหมฮะอ้าวเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลฟอร์มแรงขนาดนี้ขณะที่นิวคาสเซิลยังไม่แพ้ใครค่ำคืนนี้เป็นบิ๊กแมตช์อย่างแน่นอนนะครับมาคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับคาดว่าจะมีอลิสันเบเกอร์กองหลังมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับเวอร์จิลฟานไดค์โจโกเมสแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันครับกองกลางมีฟาบินโญจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเจ้าหนูฟาบิโอคาวาโย อาจจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับถ้าเกิดว่าเอเลียตนั้นไม่ฟิตครับสามประสานในแดนหน้าครับน่าจะเป็นแก๊งเดิมครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตเฟมิโนแล้วก็หลุยส์ดีแอสนะครับเฟมิโนฟอร์มนัดล่าสุดสุดยอดเลยนะครับส่วนนิวคาสเซิลครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับคาดว่าจะมีคีแรนทริปเปียร์ฟาเบนแชร์สเวนบอตแมนและแมตต์ทาร์เก็ตน่าจะกลับคืนสู่สนามมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับกองกลางครับมีโจวิลล็อกชอนลองสตาฟแล้วก็โจลินตันครับส่วนบรูโน่กิมาไรส์น่าจะหายไม่ทันสามประสานในแดนหน้าครับเช็คฟิตอแลงแซงแม็กซิแมงอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มีก็จะกลายเป็นมิเกลอามิรอนคริสวูดแล้วก็ไรอันเฟรเซอร์นะครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าถ้าเป็นสามประสานในแดนหน้าชุดนี้เนี่ยโอ้โหผมนึกภาพไม่ออกเลยนะครับว่ามันจะออกมาแบบไหนแล้วต้องเจอกับลิเวอร์พูลซึ่งปึกสุดๆเลยนะครับการขาดหายของแม็กซิแมงไปเนี่ยน่าจะทำให้เกมรุกของเรายวบลงไปพอสมควรเลยนะครับมาดูสถิติที่น่าสนใจครับการเจอกันในพรีเมียร์ลีกของสองทีมเจอกันมาทั้งหมดห้าสิบสี่นัดครับเป็นลิเวอร์พูลที่ชนะไปถึงสามสิบเอ็ดเสมอสิบสองส่วนนิวคาสเซิลชนะสิบเอ็ดนัดนะครับการเจอกันนัดล่าสุดที่เซนต์เจมส์พาร์คในฤดูกาลที่แล้วนิวคาสเซิลเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับสถิติที่ไม่น่าจดจำเลยสำหรับแฟนแฟนทูนอาร์มี่ก็คือว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้นิวคาสเซิลเลยในบ้านนะครับใน ยี่สิบหก นัดหลังสุดที่เจอกันที่แอนฟิลด์ครับลิเวอร์พูลชนะไปถึง ยี่สิบเอ็ด เสมอ ห้า ครับความพ่ายแพ้คาบ้านครั้งล่าสุดของลิเวอร์พูลที่มีต่อนิวคาสเซิลก็คือย้อนกลับไปเมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับตอนนั้นแพ้นิวคาสเซิลไป ศูนย์ ประตูต่อสองนะครับขณะที่นิวคาสเซิลเองก็ไม่ชนะลิเวอร์พูลเลยนะครับในการเจอกัน สิบเอ็ด นัดหลังสุดในลีกครับเสมอไป สี่ แพ้ไป เจ็ด ครับล่าสุดที่เราชนะลิเวอร์พูลได้นะครับคือเกมในบ้านเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบห้า ชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ ตอนนั้นเป็นการคุมทีมของสตีฟแมคคลาเรนนั่นเองนะครับถือว่าเป็นสถิติที่เราเป็นรองลิเวอร์พูลแบบสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของเอ็ดดี้ฮาวและทีมสตาฟนะครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนท่ามกลางสถานการณ์ผู้เล่นที่ไม่พร้อมขนาดนี้นะครับมาดูความเห็นของทั้งเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็เจอร์เกนคล็อปก่อนเกมในค่ำคืนวันนี้นะครับเอ็ดดี้ฮาวบอกว่าผมคิดว่าเราอยู่ในจุดที่แข็งแกร่งกว่าตอนที่เรามาเล่นที่แอนฟิลด์เมื่อปีที่แล้วเรื่องของนักเตะบาดเจ็บทำให้เรากังวลและเป็นปัญหาแต่ว่าเราก็ยังไม่แพ้ใครนักเตะกำลังมั่นใจในรูปแบบในสไตล์การเล่นของเราเราจะถูกทดสอบด้วยเกมระดับสูงในเกมนี้มันจะเป็นการวัดระดับที่ดีมากเราต้องลงเล่นโดยที่ไม่กลัวฟอร์มของลิเวอร์พูลยอดเยี่ยมแค่ไหนพวกเขาได้แสดงให้เห็นแล้วครับผมไม่สงสัยเลยและเจอร์เกนคล็อปนั้นเก่งขนาดไหนสิ่งที่เขาพยายามสร้างขึ้นมาตลอดหลายปีมันน่าทึ่งพวกเขาเปิดเกมบุกได้น่ากลัวจริงๆลิเวอร์พูลไม่ต่างจากแมนซิตี้ เราจะต้องทำให้เต็มที่เหมือนกับนัดที่เจอกับแมนซิตี้ครับเรามีแผนการเล่นที่เตรียมเอาไว้แต่คงบอกไม่ได้ว่าเป็นยังไงแต่ละเกมมันก็แตกต่างกันเกมที่แอนฟิลด์เราจะโดนทดสอบในหลายๆด้านเราต้องพร้อมที่จะรับมือครับนี่คือคำให้สัมภาษณ์ก่อนเกมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับกุนซือใหญ่ของนิวคาสเซิลขณะที่เจอร์เกนคล็อปนะครับก็พูดถึงนิวคาสเซิลนะครับบอกว่านิวคาสเซิลเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมครับพวกเขาประสบความสำเร็จมากมายในอดีตถึงแม้ว่าในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาผลงานอาจจะไม่ได้ดีมากนักแต่พวกเขามีทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อจะเป็นทีมท็อป หก ให้ได้คล็อปบอกด้วยนะครับว่าพวกเขายังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้เนื่องจากว่ามีเอ็ดดี้ฮาวอยู่ที่นั่นชื่นชมบอสของเราด้วยนะครับแล้วก็บอกว่านิวคาสเซิลทำแต้มได้มากมายและเล่นได้ดีมากๆในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วเพราะฉะนั้นเกมที่จะเจอกับนิวคาสเซิลนั้นมันมีความยากอยู่ไม่น้อยเลยนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์นะครับของเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็เจอร์เกนคล็อปก่อนเกมบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้ระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลสำหรับผู้ตัดสินในเกมค่ำคืนนี้ครับก็คืออังเดรมาริเนอร์นะครับซึ่งตัดสินให้กับนิวคาสเซิลเกมล่าสุดก็คือเกมที่นิวคาสเซิลเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลนี่แหละครับในช่วงฤดูกาลที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับตีสองครับตามเวลาประเทศไทยลิเวอร์พูลครับที่เพิ่งชนะมาแบบถล่มทลายจะเจอกับนิวคาสเซิลที่ยังไม่แพ้ใครเราจะได้กี่แต้มเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับในความเห็นของผมนั้นผมรู้สึกว่าถ้าไม่แพ้กลับมาก็สุดยอดแล้วนะครับด้วยฟอร์มของลิเวอร์พูลขณะนี้รากฐานแท็กติกของทีมที่วางกันมาแบบนี้ขณะที่นิวคาสเซิลเองเนี่ยสภาพก็คือไม่พร้อมนะครับคือผู้เล่นสำรองของเราหลายๆคนยังทดแทนตัวจริงไม่ได้เพราะฉะนั้นลำพัง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงจะไปต่อกรกับลิเวอร์พูลก็ว่ายากแล้วเล่นนอกบ้านอีกต่างหากนะครับแล้วผู้เล่นขาดหายไปหลายคนแล้วก็เป็นตัวหลักทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้คะแนนกลับมาเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้หนึ่งแต้มถือว่าเป็นโบนัสแล้วสำหรับผมถือว่าพอใจแล้วนะครับถ้าสามแต้มนี่ไม่อยากคาดหวังนะครับแต่ว่าถ้าได้มานี่คือซุปเปอร์โบนัสเลยก็ว่าได้นะครับแต่ถ้าแพ้ก็ขอให้แพ้แบบมีทรงแพ้แบบสู้ได้นะผมเชื่อว่าแฟนๆทรูอาร์มี่ทุกคนเข้าใจในศักยภาพของทีมในเวลานี้นะครับปิดท้ายวันนี้ครับไปดูการซื้อขายตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับติดตามพร้อมกันในสาลิกาทรานสเฟอร์ครับ เริ่มกันที่คนย้ายออกก่อนนะครับแน่นอนแล้วครับมาร์ตินดูบราฟกาครับผู้รักษาประตูของเราครับเตรียมจะย้ายไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดครับด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดห้าล้านปอนด์นะครับดูบราฟกาก็จะไปเป็นมือสองรองจากดาบิดเดเคอาร์นะครับส่วนนิวคาสเซิลเองก็ไม่น่าเป็นปัญหาครับเพราะว่าเรามีนิกโป๊ปเป็นมือหนึ่งแน่นอนแล้วแล้วก็จะมีคาร์ดาโลที่เป็นตัว standby อยู่นั่นเองก็ต้องขอบคุณดูบราฟกาช่วงเวลาที่ผ่านมาดูบราฟกาช่วยเหลือทีมเอาไว้เยอะจริงๆนะครับถ้าไม่มีถ้าไม่ได้ดูบราฟกาฤดูกาลที่ผ่านๆมาเราคงเสียประตูมากกว่านี้อีกไม่รู้กี่ลูกนะครับนี่คือผู้รักษาประตูจอมเซฟคนหนึ่งของนิวคาสเซิลนะครับก็ขอให้ดูบราฟกาโชคดีกับแมนยูไนเต็ดครับส่วนข่าวคราวการย้ายเข้าครับตอนนี้มีสองตัวที่กำลังมาแรงมากๆนะครับล่าสุดก็คือติมูบากาโยโก้ครับกองกลางตัวรับวัยยี่สิบแปดปี มีข่าวว่าเตรียมยกเลิกสัญญายืมตัวกับ เอ ซี มิลานและจะยกเลิกสัญญากับเชลซีต้นสังกัดที่แท้จริงนะครับ สื่อระบุว่ามีนิวคาสเซิลของเรานะครับที่พร้อมจะเซ็นสัญญากับบากาโยโกในฐานะฟรีเอเย่นนะครับ หลายคนก็วิเคราะห์ว่าฟอร์มของบากาโยโกช่วงหลังไม่ได้ดีเหมือนช่วงแรกๆที่เปรี้ยงปร้างขึ้นมานะครับ อยู่กับเชลซีก็ยึดตัวจริงไม่ได้ ไปมิลานมิลานก็ไม่เซ็นสัญญาถาวรนะครับ แต่ณเวลานี้ที่เราขาดผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ไปหลายคนเนี่ยอย่างบรูโน่เจ็บ เชลวี่เจ็บ ลองสตาฟอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมระดับสูง การเซ็นบากาโยโกมาแบบฟรีเอเย่นก็อาจจะมาช่วยในตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าบากาโยโกก็เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับด้วยนะครับ ส่วนผลงานจะเล่นได้ดีขนาดไหนคงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ถ้าเกิดว่าบากาโยโกย้ายมาจริงๆนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนที่มีข่าวกับเราครับคือแฮร์ริสันแอชบี้ครับแบ็คขวาดาวรุ่งของเวสต์แฮมครับ มีข่าวว่านิวคาสเซิลนั้นอยากจะได้มาร่วมทีมด้วยค่าตัวไม่เกิน สองจุดห้า ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับ ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีครับ เป็นตัวทีมชาติสกอตแลนด์ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เป็นเพื่อนร่วมทีมเอเลียตแอนเดอร์สันในทีมชาตินะครับ ลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไปแค่นัดเดียวนะครับ ส่วนมากเนี่ยเวสต์แฮมให้โอกาสในบอลถ้วย พูดง่ายๆซื้อมาปั้นต่อครับ เพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับ แต่ว่าณวันนี้ที่เราไม่มีเอมิลคราฟแบ็คขวาตัวสำรองที่เจ็บยาวอย่างน้อยครึ่งปี การมีคีแรนทริปเปียร์คนเดียวในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยมันก็หวั่นใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ทางแฮร์ริสันแอชบี้จะเข้ามา standby ในตำแหน่งแบ็คขวา แล้วก็มีแฟนบอลตาดีนะครับ แอบไปเห็นแอชบี้เนี่ยไปกด follow Instagram ของคีแรนทริปเปียร์แบ็คขวาของเรานะครับ แล้วก็ไปกดติดตามเอเลียตแอนเดอร์สันนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของเราไปกดไลค์ทวีตของแอนเดอร์สันด้วยนะครับ อ้าวไม่แน่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเราอาจจะได้ผู้เล่นมาเสริมทัพอีกสัก หนึ่งถึงสอง คนก่อนที่ตลาดจะปิดในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ เอาละครับ และนี่คือทั้งหมดของการพรีวิวก่อนเกมลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้เวลาตีสองนะครับ รวมไปถึงอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของตลาดนักเตะนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ว่าเราจะได้ใครมาบ้างก่อนที่ตลาดจะปิดลงนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับเราด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ